สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งจากชาดกนะคะ ชื่อว่ากามนีตีชาดกค่ะ เรื่องนี้มาจากคัมภีร์อรรถกถาที่เป็นคัมภีร์ขยายความพระไตรปิฎกอีกทีนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์องค์หนึ่งที่แบบว่าความปรารถนามันรุนแรงมากจนส่งผลกับสุขภาพเลย มาลองดูกันนะคะว่าเรื่องเก่าแก่เรื่องนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้างค่ะ เรื่องมันเริ่มที่ พระราชาแห่งกรุงพาราณสีนะคะ คือท่านมีทุกอย่างครบเลยนะคะ ทั้งราชสมบัติ ทั้งความสุขทั้งโลกที่เขาเรียกว่าวัตถุกามกิเลสกามพวกนี้ค่ะ แต่กลับไม่เคยรู้สึกพอเลย ตรงนี้น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าความไม่พอนี่มันมีพลังขับเคลื่อนได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก มันสะท้อนธรรมชาติของความโลภ ความอยากได้อยากมีที่ไม่สิ้นสุดจริง ๆ นะครับ ซึ่งในชาดกก็ชี้เลยว่านี่แหละคือต้นเหตุของความทุกข์ กษัตริย์องค์นี้ก็คือตกเป็นทาสของความรู้สึกพวกนี้ไปเลย
ค่ะ ตกเป็นทาสเลยนะคะ
ครับ ความไม่พอใจที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยเปิดช่องให้ทุกข์ใหม่ ๆ เข้ามาได้ง่ายขึ้น
แล้วทีนี้เรื่องก็เข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อท้าวสกะเทวราชอยู่พระอินทร์นี่แหละค่ะ ท่านอยากจะเตือนสติพระราชา ก็เลย แปลงกายมาเป็นพราหมณ์หนุ่ม มาเสนอตัวเลยว่าจะไปตีเมืองสำคัญอีก3เมืองให้ คืออุตรปัญจาลา อินทปัตแล้วก็เกกะ เหมือนยิ่งไปกระตุ้นใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่เลย อันนี้เป็นอุบายเลยครับ
อุบายเหรอคะ
ครับ เพื่อจะสะท้อนให้เห็นผลของความโลภแบบชัดๆ พอพระราชาได้ยินข้อเสนอนั้นก็ตอบรับทันทีเลยนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้แสดงความเอื้อเฟื้อหรือแบบว่าถามไถ่ให้ที่พักพิงอะไรพราหมณ์คนนั้นเลยด้วยซ้ำ
โห ใจร้อนเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วพอรุ่งเช้า พราหมณ์คนนั้นซึ่งก็คือท้าวสักกะก็หายตัวไป พระราชาพอรู้ว่าพลาดโอกาสจะได้สมบัติมหาศาล ก็เสียใจมากแบบ เสียใจรุนแรงมากครับ จนถึงขั้นประชวรหนักเลย
ประชวรหนักนี่คือขนาดไหนคะ
ถึงขนาดมีพระโลหิตหรือเลือดนะครับ ไหลออกจากปากเลย
โอ้โห แรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ความเสียใจเนี่ย
ครับ ประเด็นเรื่องความอยากที่มันส่งผลถึงร่างกายได้ขนาดนี้ อันนี้น่าทึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วหมอหลวงล่ะคะ รักษาได้ไหม
หมอหลวงเก่งๆทั้งหลายก็จนปัญญาครับ รักษาไม่ได้
อ้าว
จนสุดท้ายท้าวสักกะก็ต้องกลับมาอีกครั้ง
อ๋อ กลับมาช่วย
ครับ แต่คราวนี้ปลอมเป็นหมอพราหมณ์แทน เสนอตัวรักษาให้ฟรีๆด้วย
แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือตอนวินิจฉัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หมอพราหมณ์บอกเลยว่าโรคนี้ไม่ได้เกิดจากเหตุทางกายภาพนะ แต่เกิดจากจิตที่ปรารถนาอย่างรุนแรงของพระองค์เอง
อ๋อ คือใจป่วยกายก็เลยป่วยตามว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ การวินิจฉัยนี้ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างใจกับกายที่เรื่องนี้เน้นมาก ท้าวสักกะในบทหมอก็อธิบายว่า โรคแบบนี้รักษาด้วยยาไม่ได้
อ้าวแล้วต้องใช้อะไรคะ
ต้องใช้ญาณครับ
ญาณคือปัญญาเหรอคะ
ครับ คือปัญญารู้แจ้งหรือความเข้าใจสภาวะตามเป็นจริง ท่านเปรียบเทียบได้น่าคิดมากนะครับ บอกว่าขนาดพิษงูร้ายๆ หรือโดนผีเข้าสิงเนี่ยยังพอมีหมอมียารักษาได้ แต่คนที่ถูกกาม คือความอยากความปรารถนาแรงๆเนี่ยครอบงำ อันนี้รักษายากมาก
ยากกว่าโดนผีเข้าอีกเหรอคะ
ยากกว่ามากครับ เว้นแต่จะใช้ปัญญา เพราะมันเป็นสภาวะที่จิตใจถูก อกุศลธรรมหรือความชั่วร้ายครอบงำไปแล้ว
โห ลึกซึ้งจังค่ะ
ครับ มันก้าวล่วงธรรมะฝ่ายดีหรือกุศลธรรมไปแล้วนะครับ
แล้ววิธีรักษาของท้าวสัตตะที่บอกว่าไม่ใช่ยาแต่เป็นปัญญาเนี่ย ท่านทำยังไงคะ
ท่านใช้เหตุผลง่าย ๆ เลยครับ แต่ทรงพลังมาก คือเตือนสติพระราชาว่า ต่อให้ได้ครองถึง 4 อาณาจักรจริง ๆ เนี่ย ก็ไม่สามารถจะใส่เสื้อผ้า 4 ชุดพร้อมกันได้ กินข้าว 4 สำรับพร้อมกัน หรือนอนเตียง 4 หลังพร้อมกันได้อยู่ดี
อ๋อ เป็นการดึงสติกลับมาสู่เรื่องพื้นฐานง่าย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ดึงกลับมาสู่ความเป็นจริง ว่าจริง ๆ แล้วความต้องการพื้นฐานของคนเรามันมีจำกัด
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ประเด็นหลักก็คือ ชี้ให้เห็นว่า ตัณหาหรือความอยากเนี่ย มันไม่มีขีดจำกัดจริง ๆ ถ้าปล่อยให้มันนำชีวิตก็มีแต่จะพาไปสู่ความพินาศ แล้วพอพระราชาได้ฟังได้สติเข้าใจเหตุผลปุ๊บ
หายป่วยเลย
หายประชวรทันทีเลยครับ
โอ้โห พลังของปัญญานี่สุดยอดจริง ๆ นะคะ
เลยว่าพระราชาองค์นั้นหนักต่อมาก็คือพราหมณ์ชื่อกามนีตะ ส่วนท้าวสักกะเทวราชก็คือองค์พระโพธิสัตว์
ก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตชาติตอนที่ยังบำเพ็ญบารมีอยู่นั่นเองนะคะ
ใช่ครับผม
เรื่องกามนีตชาดกนี่ให้บทเรียนที่ชัดเจนมากเลยนะคะ เรื่องพลังของความอยากความโลภเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในใจเราเนอะแต่มันทะลุออกมาถึงร่างกายได้เลยจริง ๆ แล้วทางแก้ที่ยั่งยืนก็ไม่ใช่การไปตอบสนองความอยากนั้นเรื่อยๆ แต่คือการหันกลับมาใช้ปัญญาทำความเข้าใจ แล้วก็ควบคุมใจตัวเองให้ได้
ครับผม แล้วสิ่งที่น่าจะเก็บไปคิดต่อได้นะครับสำหรับยุคสมัยของเราที่มันเต็มไปด้วยสิ่งเร้า ความต้องการอะไรต่างๆ ไม่รู้จบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุตำแหน่งหน้าที่สถานะทางสังคม หรือแม้แต่ยอดไลค์ยอดแชร์ในโลกออนไลน์อะไรแบบนี้ครับ คือเราจะเอาบทเรียนเรื่องการรู้เท่าทัน แล้วก็การบริหารจัดการกามหรือความอยากในรูปแบบใหม่ๆ พวกนี้มาปรับใช้กับชีวิตเรายังไงได้บ้าง เพื่อให้เรามีความสุขแบบพอดีพอดี โดยที่ไม่ต้องตกเป็นทาสความอยากเหมือนพระราชาในเรื่องนี้นะครับ อันนี้น่าคิดต่อมากๆครับ